แฟนเพราะักกว่างทรงครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงรายารรายูนเต็ดทีวีปี2แล้วนะครับ แน่นอนฮะหลังจากที่หลายๆคนเนี่ยได้เจอกับรูปแบบใหม่ครับการโนรูปแบบใหม่ของเราเนี่ยผ่านมาแล้วโดยระยะเวลาก็สัก2อสามเทปครับผมครับได้ติดตามไม่ว่าจะเป็นช่วงกวางโคลอนะช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กโจ๊กแจเออนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อเขาทำไมบิ๊กแจนะถูกครับและซึ่งสัปดาห์นี้นะครับถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนแห่งความรักนั่นคือเดือนกุมภาพันธ์ครับครับ29กุมภาพันธ์ผ่านไปแล้วหนึ่งเดือนนะฮะซึ่งในช่วงที่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็มีการเปิดตัวครับ จะลงสู้ศึกในไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกปี2012ครับการ์โดโอ้โหก็เรียกได้ว่ามากล่าหน้าหลายตานะครับคนที่คุณคุ้นเคยบ้างไหมครับเคยบ้างนะครับมีตั้งแต่ตัวเท่านี้มาถึงตัวสูงงี้มีเหรอครับมันออกคนแอนแคระนะพี่เอ้าเขามีหลายตำแหน่งนะครับเข้ามาร่วมทีมในปีนี้นะครับบอกว่ามันกันแน่นอนส่วนใครที่อยากทราบรายละเอียดนะครับวันนี้ห้ามพลาดในช่วงจอบกีฬากับลิ๊กแจ๊คครับครับผมถึงตอนนี้นะครับดูอะไรสะ เสื้อใหม่ไงแล้วเสื้อใหม่เลยพี่เสื้อใหม่ของเราเลยอ๊ยโอะไรอ่ะลดการเสื้อใหม่ตามต้องให้มาดูอลังการครับผมทำไมฮะเสื้อใหม่ก็มีอะไรก็เสื้อใหม่เสื้อการแข่งขันนะฮะที่จะใช้สู้ศึกในฤดูกาล2 0ง2กับไทยพีวีลีกนะครับครับเฮ้ยสนุกอะเอาบ้างเสื้อใหม่เสื้อใหม่ของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดของเรานะครับนี่แหละฮะเสื้อนี้คือสีดำขาวคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าเสื้อ เป็นรุ่นใหม่ไอ้่ตกใจเลยอ่ะคือเสื้อรุ่นนี้เนี่ยมีความลับอยู่ในเสื้อเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอะไรครับดูดูจากด้านหลังตรงนี้ตรงนี้ด้วยด้านหลังด้านหลังนะครับดูนภาพอินเสิร์ตนะครับครับผมดูแต่เสื้อเกลื่อนอย่าไปดูครับดครับแล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนคําว่า ล้านนาทีอ่าล้านนาทีครับนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสปอนเซอร์นะครับมีเยอะแยะมากมายเต็หมดนะครับแล้วด้านในฮะตรงอ่านของสโมสรเชียงรายยูเนเต็ดนะครับด้านหลังนะครับของโลโก้เชียงรายยูเนเต็ดนั่นเองมีเกลือนพ่โจติดอยู่สองจุดด้านหลังเนี่ยเรานะครับระลึกถึง บุคคลสาคัญอีกคนหนึงที่เกี่ยวข้องกับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดยังคงอยู่ในหัวใจของเราตลอดเวลาและอกข้างงสายตรงนี้นะครับนั่นคือคุณดุ๊กนั่นเองนะครับถูกต้องนะครับก็ลองซื้อหากันได้แล้วนะครับที่ช็อปที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงรายมี3แบบสสไตล์นะครับช็อปเดน5ครับแล้วก็ที่เซ็นทรัลเชียงรายก็ไปก็ได้นะครับนี่ผมใส่สีขาวคารโดก็สีดำยังมีหนึ่งได้ใส่มา สีส้มถูกต้องนะครับอีกหนึ่งช่วงที่วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดนั่นคือกวางโกออนวันนี้สนุกแน่นอนนะฮะกับนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ของสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดครับแต่ชื่อเขาเนี่ยไม่ใหม่อท่านผู้ชมทางบ้านครับรู้จักฉายานี้ไหมครับกัตตุโซเมืองไทยอืมทีนี้พี่สมัยหรืออีกฉายานึงจอมโหดเมืองไทยอืมมีอีกไหมอีกฉายานึง เสือสมิงขย้ำหมาโอ้โหอีกฉายาหนึ่งอะไรอีกแมวอันนี้ไม่ได้หรืออีกฉายาหนึ่งไก่ฟ้าพยาเย็นครับอันนี้คนเดียวเหรอครับอีกฉายาหนึ่งคิตตี้ผมวนะผมรู้เขาคือใครใครครับเช่นกันเป็นขนาดนี้โอ้โหป้าช่วยเราเอานําพูดบอลมาครับนะครับนั่นคือใครอ่ะ เอาอิสวาสิงห์ทองน,นะครับเหล่าพี่จำได้แหมชายดาเขาพี่วัดจา่าวัดของเราสุดยอดจอมโจรฮะการดูโซ่ในใคนไทยนะครับโอ้โหดูสิวันนี้เนี่ยช่วงภารกิจฝังโบรอนของเราเนี่ยนะครับจอมโหดจะดูขนาดไหนจะเป็น่อยมวยเปล่าอ่ะทั้งหมดนี้คุณได้เจอกันแน่นอนนะครับทางแคมป์รายการในวันนี้เชียงรายระด็บทีวีปีสองลุยเลยว่าครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเจาะกีฬากับบิ๊กแจพงษบิ๊กแจ๊สาธุปีกุลช่วงนี้แจ๊ะจะมาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทยพีบีในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มประเดิมกันที่ข่าวแรกเป็นความเคลื่อนไหวของสโมสรอนเชียงรายยูไนเต็ด ในวันที่25กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทีมกองโจงมหาภัยเชียงรายยูเนเต็ดได้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมกัมโบซาจากประเทศพมา่านณะสนามเทศบาลอำเภอแม่สายผลการอุ่นเครื่องทีมเชียงรายยูเนเต็ดพ่ายไปศูนย์ประตูต่อหน,นึ่งเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ของสองประเทศไทยและพมา่าข่าวต่อมาในวันอาทิตย์ที่26กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางสโมสรเชียงรายยูเนเต็ดได้จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวนักเตะชุดปัจจุบันสู้ศึกไทยพรีเมีย ณนะลานกาสลองเซนทันพาซาจังหวัดเชียงรายโดยมีแฟนพลพักควงโตง้มาร่วมงานจำนวนมากโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนายทานินสุภาแสนได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีรวมไปถึงแขกผู้มีเกียรติจํานวนมากมาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นผู้อํานวยการการท่องเที่ยวและการกีฬาจังหวัดเชียงรายคุณชานนารงสุพงษาผู้บังคับการตารวจอูทรจังหวัดเชียงรายพลตํารวจตรีสุรเชษโทบุญญานัน ท่านสสละอองสิยะภพรัฐรวมไปถึงท่านสสสุรสิทธิ์เจียมวิจักตและคุณแม่สลาจิตสิยะไพรัฐรวมไปถึงผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านที่มาร่วมงานข่าวสุดท้ายในวันนี้เป็นเรื่องราวสดๆร้อนๆเกี่ยวกับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติโอมานในการแข่งขันฟุตบอลโลก2014รอบคัดเลือก20ทีมสุดท้ายโซนเอเชียสายดีซึ่งผลการแข่งขันหลายๆท่านก็คงทราบกันไปที่เรียบร้อยแล้วในช่วงเย็นที่ผ่านมา และไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรพวกเราคนไทยต้องเชียร์ฟุตบอลไทยกันต่อไปครับสำหรับสัปดาห์หน้าติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวแวดวงการฟุตบอลไทยีิมิยร์ลีกในบ้านเราได้ในช่วงเจาะกีฬากับพี่แจ๊ะมดเวลาของแจ๊ะแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะครับอยู่ในสตูดิโอตอนนี้เนี่ยเราจะมาทำภารกิจกวา่างซ่าข<ภ>าใจก <ใจ S 1> ว่างก่อนครับ,รบอ่ะวันนี้นะครับมาอยู่ที่นี่ทั้งทีนะครับที่บริเวณ เขาเรียกว่าเป็นอนุสาวรีย์ของพ่อขุนเมงรายมหาราชนะฮะที่ใครมาเชียงรายก็ต้องมาสักการะที่นี่เลยที่แรกครับใช่แล้วละครับวันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าผู้ร่วมปฏิบัติภารกิจาาเป็นนักฟุตบอลครับเป็นคนเชียงรายเหรอพี่เป็นคนเชียงรายหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูกันเออแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเกี่ยวข้องอะไรกับอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชครับเดี๋ยวไปดูกันครับนี่คือ รองเท้าครับกาโนครับของแขกรับเชิญของเราวันนี้ในช่วงกว่างโออนครับดูครับดูผมบอกครับอะไรอะไรไม่ใช่ของพี่ครับสวดีครับใช่เหรอใช่ครับผมบอครับโอ้ยอะไรยังไงอ่ะใช่ดีป่ะเนี่ยใช่ครับผมครับเอาใส่ได้ด้วยผมบอกว่ผมและนี่คือแขกรับเชิญของเรานะครับที่จะมาลงทุนธุรกิจนะครับกว่างโออนภารกิจซ่าท้าใจกว่างในวันนี้ของเรานะฮะนี่ครับ อิสะวะสวัสะวะสีิงทองอระะครับเจอกันครับหลังจากที่เมื่อคู่นี้จะอยู่ที่อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชครับตอนนี้เดี๋ยวแนะนําตัวเองให้กับคุณชมทางบ้านเนี่ยได้ทราบกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับพี่ครับสวัสดีครับ ยินดี้เรเป็นเกียรติครับที่ได้เป็นหนึ่งในลูกภูมนครับนี่คือพี่อิสวะสิงห์คองนะครับหรือว่าขออนุญาตวันนี้เรียกเป็นชื่อเล่นกันแล้วกันขออนุญาตเรียกเขาพี่วะกันแล้วกันไม่สุภาพพี่ฮะไม่สุภาพยังไงอ่ะอย่าววะสิวงั้นเดี๋ยวผมก็เรียกพี่โวยแล้วกันไหมพี่วะพี่วะโอเคพี่วะครับพี่วะเป็นคนที่ไหนเกิดยังไงอะไรยังไงพี่ครับผมเป็นคนกรุงเทพครับครับผมครับ เริ่มเล่นฟุบอลมาตั้งแต่เด็กครับตอนสมัยเรียนอยู่ริยาก็เป็นแฟนบอลนหัอา,หากาศโดยกําเนิดเพราะคุณพ่อก็เป็นนักอากาศแล้วก็พอโตขึ้นมาหน่อยก็ได้ไปไปเรียนแล้วก็ไปเล่นบอลที่ปานละพันวิทยาอตอนนี้เป็นคาฟูไปแล้วโยกกลับมาอีกที<ม>ที่ ที่โรงเรียนจ่าอากาศาได้ทุนเข้ามาเรียนแล้วก็ก็เลยมีโอกาสได้เล่นในนามสโมสรนาอากาศเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักเตะอาชีพอาชีพนักฟุตบอลครับจุดเริ่มต้นของการที่พี่ไปชอบฟุตบอลเนี่ยมันเกิดจากอะไรฮะแถวบ,บ้านก็เตะกันเล่นๆนีน่แหล,ล,ละครับโอหนูบอลนักเตะก็บอลนักเตะก็หนูลูกละห้าบาทซื้อมาเตะกันอย่างเงี้ยลูกละเอาทเตะจนพังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องเอามือคืนทรงแรงก็ทันทันทันเช็คอายุเลยนะก็เลยมีโอกาสแล้วก็ชอบ ชอบหนาอากาศส่วนตัวเพราะว่า<ม>เป็นคนดอนเมืองแล้วก็คุณนาเป็นหนาอากาศเมื่อก่อนนี้เป็นความฝ่ฝันที่สุดของมักบอลแล้วว่าเด็กอ่ะมันๆากคนนึงแต่คืนจุดใหญ่หนาอากาศมีรุ่นพี่อย่างเสียพง์พี่<ม>เดอ๋อไฮโลพี่เนี้วของเสริมตอนนี้มีไอดอลไหมมี ปฏิบัติการแล้วก็เชียร์ทหารการมาตั้งแต่ยุบดึกกำบันเลยครับเออเล่นทหารการได้ประมาณโอ้ผมเล่นไงารด้วยงอด้วยคอจนจนมาเข้าตาณดามสุขิตมีร่ากิจกับพี่ตุ๊กพี่พงศ์พี่ออดแล้วก็เขาเห็นว่าเออน่าจะมีโอกาสขึ้นยุ่ใหญ่ก็เลยขึ้นมาซ้อมดูมีโอกาสได้เล่นไทยลีกปี4-2ตอนนั้นยังเป็นคาเทคแล้วก็แล้วก็ก็เล่นมาเรื่อยเล่นมา3 3 4ปีแล้วได้มีโอกาสเล่นติดทีมชาติทีมชาติ ไปรุ่นติกก่อนครัรุ่นเดียวกับกันโจนะครับมีโอกาสได้เล่นได้เล่นสีเกมบจบจากซีเกมก็ก็เลยมีโอกาสได้ไปเล่นไทเกอร์ครับ,รบได้เจอกับพีโกโก่โก้พี่โก้เกิดจากศรีนามืองครับก็เลยชักชวนว่าน้องไปเวียดนามไหมพี่วะของเราเนี่ยนะครับไปอยู่เวียดนาม10ปีด้วยกันใช่เพอว่าเกือบกาไม่ถึงรับเกือบสิบปีเก้าปีครับไปติดใจอะไรอะไรที่เวียดนามถึงต้องไปอยู่นานขนาดนั้นพี่ผมว่าชีวิตชีวิตนักบอลเน่ะเราไปอาชีพเราก็อยู่ได้เรื่อยๆเราเสัญญากับทีมนี้ เราเราอยู่กับทีมนี้อเราก็เต็มที่กับทีมนี้สมมติว่าหมดสัญญามีทีมไหนที่ต่อเข้ามาเราก็ดูออปชันแล้วก็เลือกในทางเดินที่ดีที่สุดตอนแรกไปก็คือ,อคนเวียดนามเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้จะสื่อสารกันไ,ได้เฉพาะโคด้ดก็จะภาษาอังกฤษ,กฤษมั่งภาษามือบ้างภาษามือบัง่งแล้วก็ผสมภาษาเวียดนามบ้างอย่างเราไปก็แรกๆก็จด,คำ,กกจดคำแรกที่ได้เลยก็คือ anuam แปลว่าผมรักคุณ anuam anuam คำเนี้ย ฉันรักคุณถ้าเกิดใครนะครับมีโอกาสไปเวียดนามจำไว้สามคำอันอิวเอ็มจะให้พูดอะไรกับคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยนะฮะเป็นภาษาเวียดนามซะหน่อยดิว่าอ่าสินเจ้าตากกาข้าวบางสวัสดีทุกๆคนอ่าแฟนบอลนะครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วก็เออเอาเป็นว่าอันนิวเอ็มแล้วกันอ่าอันนิวเอ็มอันนิวเอ็มครับผมรักคุณครับหลังจากที่กลับมาจากเวียดนามครับชีวิตเป็นยังไงครับพี่อืมตอนนั้น ผมเกือบได้กินการนะเป็นพาสปอร์ตนะะเพื่อจะไม่ต้องเป็นตัวฟอร์เรนอร์ไม่ต้องสมมติว่าที่นู่นเขาที่นู่นเขาสามลงสองเองนะแข่งๆก็สูงมากอย่างผมก็คือเหมือนว่าอยู่เกิน6ปีขึ้นไปมีสิทธิ์ได้กินการครับแต่ก็เหมือนกับว่าเราก็รอไปรอมาส่งในชื่อเป็นคนเวียดนามก็แล้วรอครึ่งเล็กเราเหมือนว่าเราอยากเล่นมากกว่ารอทุกอย่างก็เลยไม่ไหวละเราก็เลยโทรสารพิโก้พี่โก้ครับผม ไม่อยากรอแล้วไม่อยากรอแล้วผมอยากกลับมากลับมาเมืองไทยดีกว่าสักปีนึงผมคิดว่าวันนึงไงผมก็ต้องกลับบ้านไม่กับไม่ที่ไหนก็ที่หนึ่งจนจนไม่รู้จะไม่รู้จะติดต่อใครก็เลยโทรไปจากเวียดนามมาเลยพี่โก้ครับอยากไม่ได้อยากลุกงานด้วยไม่ครับไม่ถามพี่โก้ว่าทำกับบีบีซียก่อนไปตอนปี2002พี่โก้ก็ชักชวนเราไปอ่าดูแลเราตลอดที่นู่นเราก็เหมือนกับพี่ชายเราคนหนึ่งดูแลไม่ขาดตกลบร่องเลยการสอนอะไรเงี้ยกาจะบอกเราว่าเออ พาเปเมืออชีพยังไงอยู่นู่นอยู่ไงแล้วก็จะโทรหาแกแกบอกมาเลยมาหาพี่มาอยู่พี่มาช่วยพี่ก็เลยได้มาร่วมงานกันทีวีซีวหนึ่งปีมีคนถามว่าทำไมไม่เลือกเล่นไทยลีกเลยผมก็คิดว่าที่ไหนก็งานแล้วก็ที่ไหนก็ช้าเช้าตอนเย็นมาชิงแข่งเหมือนกันแล้วก็ความเป็นสนิทสนุนส่วนตัวกับพี่โก้แเราก็เหมือนกับว่ามามาให้เขาเขาช่วยเราเราก็มาช่วยกันแล้วกันทดแทนให้เขามาช่วยสร้างผลงานครับแล้วก็ทําให บีบีซียูคือไปเล่นไทยลีกจังหวะประจวบเหมาะด้วยครับว่ากลับมากับพิโก้แล้วสามารถปีหนึ่งพาขึ้นข่าวทะเรียนลีกได้เลยฮะพี่วะเนี่ยนะครับคทำบีบีซียูคือร่วมทีมกับบีบีซียูเนี่ยจนถึงขั้นที่เรียกว่าจะไปถีน่รียกว่าความประสบความสุ่ยไปแล้วประสบความสเร็จไปแล้วครับและอยู่ดีๆพี่วะตัดสินใจยังไงถึงจะมาร่วมทีมกับพลพรรคกวางซงของเราเชียงรายเนี่ยถูกต้องไม่ยากเลยคือ คือทางเชียงรายให้คนสนใจในตัวผมนั่นคือนั่นคือจุดเป้าหมายแรกมีทีมทีมหนึ่งซึ่งซึ่งอยู่ในลีกสมดท้ของประเทศไทยและเป็นทีมจังหวัดนี้เราจังหวัดนิยมมีฐานฟุตบอลที่ดีมีทางสโมสรมีอะคาเดมี่มีสนามมีทุกอย่างมีอนาคตพร้อมที่จะโลดแล่นอย่างไทยเปร์ลีกตลอดผมคิดว่าศักยภาพของเชียงรายรวมทั้งรวมทั้งศักยภาพของตัวนักเตะเองรวมทั้งศักยภาพของ เร่งคนที่2ที่ซัพพอร์ตทีมอ่าผมคิดว่าตรงนี้ตรงนี้สนใจไม่ยากเลยครับแล้วก็าาทางท่านประธานสโมสรรวมรวมถึงรองประธานสโมสรก็ให้ความสนใจผมผมก็คิดว่าให้ความสนใจผมผมคิดว่าเห็นคุณค่าตรงนี้มากกว่าในใสายตาของพี่นะครับก่อนที่จะมาอยู่ผมคิดว่าไม,ไม่ไม่ธรรมดาแน่นอนเพราะว่า1ปีขึ้นมาแล้วหนึ่งหนึ่งปียืนหยัดอยู่กลางลางที่สิบถือว่าเป็นทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาทีเดียวที่อยู่รอดอมผมคิดว่าการบริหารจัดการที่ดีคือหนึ่ง สองกองเชียร์สามวิสัยทัศน์ของผู้บริหารอ่าสี่แฟนบอลครับแล้วก็สปิริตของทีมผมคิดว่าไม่ง่ายนะที่จะปีหนึ่งขึ้นมาแล้วก็หล่นลงไปอย่างศรีราชากับขอนแก่นแต่แต่อีกอีกหนึ่งหนึ่งยูได้อย่างสบายๆสบายๆเอาเป็นว่าพูดแบบไม่กดดันนะครับผมว่าเอามาเลขตัวเดียวดีกว่ามครับโปรปลายพี่แกดังมากพิสวะสิงห์ทองมีพี่อิศวะอรรยาที่มาคือต้องจอมโหด ไปทำอะไรขนาดนั้นกับเครได้เหร่ไม่โหดนะนั่คนคนก็ตัดสินก well> ันที่ส่งหนวดครับทรงหนวดไม่ใช่ส่งผมนะทรงหนวดนะเรื่อรู้จักกันนะครับผมผมว่าผมเป็นคนใจดีคนหนึ่งนะเป็นคนที่แบบผมว่าผมไม่โหดนะเราทุ่มเทมากกว่าครับผมก็ไม่ได้เล่นนอกเกมไม่ไม่ไม่เกเรใครนะครับเอาเป็นว่าผมเต็มที่กับกับกับฟุตบอลแล้วนะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบ้านก็ไม่ต้องกลัวนะครับเจอพี่ว่าตามท้องถนนอะไรเงี้ยทักได้ไม่ต่อยครับนะฮะถึงแม้ว่า ทรงหนวดเขาจะดูแบบคึ้มๆอะไรอย่างงี้เคยโกนงบ้างไหมพี่ไม่เคยนะเยี่ยงเก่าเลยอะไรเงี้ยไม่เคยเลยครับกี่ปีแล้วอย่างงี้โอ้ยตั้งอย่างมีครับอ่ะแล้ววันนี้นะครับภารกิจของพี่วะนั่นก็คือการให้พี่วะโกนหนวดโชว์คุณผู้ชมทั้งบ้านเลยเองขอบคุณมากครับไกลแล้วครับหนีล่อนเล่นรล่อเล่นท้าผมดีกว่านะครับอ่ะรัวไปแล้วเรื่องราวต่างๆไลฟ์สไตล์ครับพี่วะผมมีระเบียบกับกับตัวเองก็คือครอบครัวมากกว่าอาชีวิต กับภรรยากับลูกแต่งงานมาสิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีแล้วนะครับเชื่องอะไรดูแต่เราเห็นไหมฮะมีเยอะเลยว่าสับกระเตงลูกไปน้องโอตี้ไปกับทุกแมตช์จะมีไหมไหมฮะเห็นลูกอปีเธอแน่นอนครับปีเธอครับเจอเจอกับน้องฮีโร่แน่นอนครับมาพูดถึงเรื่องของงานอดิเรกของพิวะกันบ้างครับเตะฟุตบอลไปแล้วดูแลครอบครัวไปแล้วดูทรงหนวดตัวเองแล้วทรงหนวดแล้วเรื่องอื่นมีอะไรไหมครับพี่วะผมก็เนี่ยครับก็เล่นรถมือสอง มือสามมื 4, อสี่ไปเรื่อยอยู่เวียดนามก็ขับไปป้าครับเรื่อเก่าร้อยห้าสิบเรื่องเก่านะครับไปชอบอะไรของเจ้าเวสป้าครับพี่มันมีความฝ่ฝันเหมือนเด็กๆนะเด็กๆชอบอ่ะดูปีหนึ่งเพื่อนกันมากไปหน่อยหรือเปล่าปีหนึ่งเพื่อนกันและว,วันอสังคมผมร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับของพลรัตกว่างซงอาจจะไม่เคยรู้จักเับผมทำหน้าทำหน้างงงงนยังไม่เคยดูหรอกการดูที่พี่แท่งเขาเล่นกับพี่มอสนะครับไม่ตัดผมทนสมัยเลี้ยวพุทธนะพี่วันนี้มันเจ็ดล้านหลังแล้วเจ็ดล้านหลังแต่เลี้ยวพุทธนี่ผมก็ไอดอลงานทุ อยากจะขับเวปป้าเพราะที่นี่ที่นี่โดนห้ามจากภรรยาเพราะมันอันตรายอแต่พอไปถึงนู่นมันก็เป็นเมืองอย่างเงี้ยขับก็ไม่อันตรายมากก็คมันอยู่ในเมืองถ้าเกิดอยู่ในกรงเทศขับมันก็อาจจะอันตรายนิดหน่อยสอยได้อาจจะโดนได้ครับครับผมซึ่งวันนี้ครับคุณผู้ชมทางบ้านครับไหนๆพี่ว้าก็พูดถึงเรื่องราวของเวสป้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับจะให้พี่ว้าเนี่ยไปทําความรู้จักกับเมืองเชียงรายของเราให้มากกว่านี้ด้วยการขับขี่สิ่งที่เขาชอบนี่แหละครับ เวสปามอไซค์ห้างครับผมเวสปาพี่เวสปาอ่ะเดี๋ยวไปลุยกันกับพี่เวสปาเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับเรามีไกด์รับเชิญด้วยเป็นน้องๆสาวๆสวยๆรวมสิงคาราวา a รถเขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะรถเท่ารถเท่ารถคลาสสิกเนี่ยนะฮะกับน้องๆใช่กับน้องๆกลุ่มชื่อว่าเกียวปล่อยคลาสสิกครับแก๊งกุ๊กอะไรกับเขาเดี๋ยวไปทำกันกับผมต้องขอความยินยอมตัวกลุ่มนี้ด้วยแล้วก็ไปเพราะฉะนั้นครับไม่ให้เสียเวลานะครับในช่วงนี้ก่อนที่จะไปทราบภารกิจกวางโกออนกันเดี๋ยวให้พี่วะเนี่ย ไปทัวร์ก่อนจังหวัดเชียงรายมีอะไรน่าสนใจติดตามมาครับ เสียมันทั้งมันทั้งเสียวที่เห็นหน้าเนี่หน้าโวเลยทีเดียวนะก็ไปเหวยังไงล่ะตึม,ต,มตึ้มตึ้มแบบนี้เลยเชื่อใจพี่วะานี่สุดยอดอนะครับพี่วะยังไม่เชื่อใจ,นะจตัวเองเลยนะฮะแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาถึงนะครับนั่นคือวัดพระแก้วนั่นเองอนะครับพี่วะครับเมื่อกี้เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้างขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขับมานานแล้วนี่เวสป้าับไม่ได้ขับนานแล้วก็ถือว่าคันของต้องขอบคุณทางทางแก๊งเอ่อร้องๆไวไลน์จากตรงนี้เวสป้าสั่งถวงทั้งนี้จากไวไลน์ เกี่ยวปล่อยเกี่ยวปล่อยเกี่ยวปล่อยคลาสสิกนะครับที่วันนี้มาร่วมทริปนะครับแล้วก็มาช่วยกันพาพวกเราเนี่ยนะครับออนทัวร์ในจังหวัดเชียงรายนะครับเดี๋ยวน้องๆจะต้องไปปฏิบัติภารกิจกันต่อส่วนพี่วะยังอยู่กับเรานะครับดูซิว่าวันนี้เน <ข writers> ี่ยภารกิจกวางโกออนของเราจะเป็นอะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวส่งน้องๆกลับบ้านก่อนขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ Seems like everybody's got a price. I wonder how they sleep at night. When the tale comes first and the truth comes, second just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? I is so down the side. Oh. รู้สึกโล่งใจนะครับแล้วก็สบายใจมากนันๆทีเราสองคนนะครับผมกับกาโน่จะได้เข้าวัดสักทีหนึ่งนี่นะครับมักคู่นี้ขับมอไซค์เข้ามานี่ร้อนเหมือนกันนะฮะครับไม่ใช่อากาศนะอะไรเหมือนโดนของเล่นไปเยอะเล่นไปเยอะอ่ะตอนนี้แหละถึงช่วงสําคัญของรายการแล้วกับช่วงกว่างโกออนนะฮะภารกิจซาท้ายใจกว่างครับวันนี้ครับเราจะให้พีวะเนี่ยนะครับทำภารกิจเกี่ยวเรื่องราวของการขี่มอไซค์นั่นไงนั่นไงะ้ห้ผม ขี่มอไซค์ไปป่ารอบเมืองอีกเลยครับอันนั้นมันธรรมดาไปพี่ครับรอบเมืองเราขี่มาแล้วครับเรายไงพี่ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่อาชีพหนึ่งครับพี่วาครับครับที่มีความสําคัญมากกับพี่น้องชาวเชียงรายเวลาที่เขาจะโดยสารไปไหนมาไหนครับถ้าเกิดไม่มีรถเองครับไม่มีรถยนต์ไม่มีมอไซค์ไม่มียานพาหนะอะไรของตัวเองจะไปไหนมาไหนต้องใช้อะไรครับกาโนเดินครับใช่ครับพี่ให้พี่วะไปเดินรอบเมืองเยอ่ใช่ไหม เราจะให้พิวะเนี่ยนะครับครับปลอมตัวแปลงร่างกลายเป็นวินมอไซค์เคยไหมพี่ถามจริงชีวิตนี้เคยเป็นวินมอไซค์ก่อนเป็นนักบอลไหมเชี่ยวแล้วกันนะครัว่าเชี่ยวจริงหรอ,อเกือบจะเป็นล้วพี่ครับเฮ้ยงั้เน,นเข้าทางดีวันนี้น,น่าจะเข้าทางปืนด้วยครับเข้าทางปืนด้วยนะครับ,าารบส่วนภารกิจของวันนี้เนี่ยนะครับกวางโกออนจะสําเร็จหรือไม่ครับคุณผู้ชมทางบ้านช่วยเอาใจด้วยนะครับเอาใจเชียวช่วยช่วยพิวะของเรานะครับแต่ว่าวันนี้ครับผมเดี๋ยวให้พิวะไปเตรียมความพร้อมก่อนไม่ไม่แต่แต่ บินผมไม่ไม่รับเป็นเงินสดนะครับเป็นอะไรครับเป็นลายยิ้มครับติดตามได้ในช่วงนี้ครับกับกวางโกออดพลเกิทซ่าท้าชัยกวางครับใช่ครับเ <c oughs> ชียงรายยูนิเต็ดทีวีพวกพี่ๆเย้าผมหาไปที่ไหนครับแค่นี้ยังหาไม่พอครับ <c oughs> 안เ하세요ชาเนนมาอิมณีดามานาโซผันกับซึ่งนีดาวันนี้อยู่กับน้องมายปริญญาสุภาศิษฐค่ะ วันนี้น้องมาจะนําเสนอเรื่องของการมงฟุตบอลเมื่อลูกฟุตบอลลอยไปในทิศทางไหนนั <S <s ้นสายตาของทุกคนต้องมองไปที่ลูกฟุตบอลการขยเล็กน้อยและงอเข่าเพื่อช่วยในการทรงตัวให้เท้าด้านใดด้านหนึ่งอยู่ข้างหน้าหรือแยกเท้าให้เสมอไหล่ก็ได้ค่ะ พอในระยะทางที่จะมงให้เอ็นตัวไปข้างหลังเล็กน้อยเกรงคอและให้หน้ผาผากกระทบลูกฟุตบอล และตลอดทั้งนดือนี้อยู่กับน้องไมล์ช่วงเซ็กซี่ทิปเทคนิคชิกๆในการเล่นฟุตบอล แน่นอนเ้ยวันนี้เต็มอิ่มแน่นอนนะครับกับหลากหลายช่วงไม่ว่าจะเป็นเซ็กซี่ฟลิกต่อแล้วก็จะมีช่วงกวางกวนหรือวก็ช่วงจอกกีฬาย,ย,ยังไม่ได้พูด จอกีฬากับบิ๊กแจ๊กนะครับครับผมนี่วันนี้นะครับช่วงกวางโกรนผมชอบอมากครับนะฮะเราได้ไปตามสถานที่ต่างๆไปเที่ยวกันนะฮะไปนั่งรถเท่าไปนั่งเวสปา้าเ<อ>ป็นสิ่งที่พี่อิสวาสสิงห์ทองเนี่ยชื่นชอบอยู่แล้วถูกต้องนะครับ,รบแล้วสัปดาห์หน้าติดตามครับว่าภารกิจกวางโกรนเนี่ยจะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องราวของการขี่มอเตอร์ไซค์อย่างไรอืมันจะแว้นรนอะให้พี่ว่าเป็นเด็กวเนนะว่าได้อยู่นะหน้าาาา้้าาาาาตตกงงงเขขัลนึะแล้วกก็ให้มันนลาไฟพ่โจทอ หน้าแว่นเก่านะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับกับแฟนคลับทุกคนนะครับที่มาร่วมงานนะฮะในการเปิดตัวนะครับนักเตะชุดปัจจุบันที่จะลงสู้ศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก2 0อ2นะครับมากันอุ่นนาฝาข้างเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับไว้เต็มกาลางกาซลองกันเลยทีเดียวครับนะครับสัปดาห์นี้เวลาคงหมดแล้วนะครับทุกครับขอบคุณด้วยกับการติดตามนะฮะส่วนสัปดาห์หน้าภารกิจกว่าโกออนจะเป็นอย่างไรติดตามได้กับแวดวงการกีฬานะครับเฉพาะกีฬาฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกได้ในช่วงของเจาะกีฬาากกกับพี่่่จ๊ะะรวววมถึงงชโออนนฮ ก็เซ็กซี่ทริคนะครับวันนี้ขอบคุณกับปตทนะครับขอบคุณกับลีโอครับขอบคุณด้วยนะครับกับแอร์เอเชียใครๆก็บินได้นะครับขอบคุณเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดเชียงรายครับและอย่าลืมนะครับฝากกันได้กับรายการเชียงรายยูนิเต็ดทีวีปีสองเรานะครับครับเฟซบุ๊กเก็าเวิร์ลไวเว็บดอทเฟซบุ๊กดอทคอมสแลสซีอาร์ยูทีดีทีวีครับผมครับผมส่วนใครที่อยากจะมีแอปพลิเคชันดีๆนะครับในสมาร์ทโฟนนะครับก็ไปดาวน์โหลดได้ที่แอปสโตร์ครับ ดาวลด้วยนะฮะเชียงรายยูนเต็ดนะครับเว็บไซต์ก็เวิร์ลไว web ว็บเชียงรายขีดกั้งยูนเต็ดคอมนะฮะอย่าล so ืมนะครับช่วยกันติดชมรายการของเรามาเยอะเลยกันนะครับผมส่วนใครอยากจะส่งจดหมายนะครับก็ส่งมาได้ที่ตู้ปนน์นนทปนนกรุงเทพมหานครรามคำแพงสุโขทัยอยุธยาลพบุรีครับผมผมว่าตรงตั้งแต่ไดรคอยสวัสดีครับมันไม่ยาวมาถึงเราเลยครับพี่ก็เม้นต์กันมาได้ติดตามันได้นะครับกับรายการเชียงรายยูนเต็ดทีวีปี2ครับวันนี้ไปก่อนครับมีความสุขมาาากกๆแล้้วววเจอัััััันนสสสสสปดดดหห์ีีคครรบบ ở đây cao ngồi vào trái phải nghe tỏ không?